เรื่อง tense ในภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็นเรื่องที่แบบเราเรียนกันมาบ่อยมากแล้วคือแบบ like I I I never understand ถ้าคนอื่นได้มีโอกาสทางการศึกษา เขาก็น่าจะมีโอกาสในชีวิตที่มากยิ่งขึ้น ผลลัพธ์อาจจะเป็น หนึ่ง สอง สาม แต่ถ้าไม่ทำมันคือศูนย์ยังไงมันก็คือศูนย์ก็เลยไม่ได้คิดราคาไม่ได้คิด Hello, hi. So my name is น้ำหวานนะคะ So I'm the owner of the page called Kru Whan English On Air and I teach English on my Facebook page. จบมนุษยศาสตร์ภาษาอังกฤษค่ะที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เชียงใหม่เจ้า คือเพจนี้ค่ะ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ประมาณ สี่ ปีที่แล้ว เปิดเพราะว่าชอบสอนภาษาอังกฤษ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยชอบสอนภาษาอังกฤษให้เพื่อนมาก สอนให้น้องๆก็เลยคิดว่าลองเอาความรู้ที่เรามีอยู่มาแชร์ให้กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกที่ไลฟ์มีคนดูอยู่ประมาณ สิบ คน สิบ คนนั้นคือเป็นเพื่อน เป็นแฟนอะไรอย่างนี้หมดเลย ก็คือจะเป็นการพูดการสนทนา แล้วก็นี่จะเป็นคนที่ชอบภาษาอังกฤษสำเนียง British accent เอาสิ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้มาตอนที่เรียนมหาลัยมาสอน คือช่วงปีแรกก็ยังไม่ได้อะไรนะคะ แต่พอปีที่ สอง พอดีว่าเขียนหนังสือภาษาอังกฤษก็เลยโพสต์เอาความรู้ในหนังสือค่ะ มาลงในเพจ แล้วช่วงนั้นมันคือ right time ก็คือมันถูกเวลาถูกจังหวะพอดี ตอนนั้นนักเรียนน่าจะกำลังสอบกพหรือครูผู้ช่วย พอตื่นมาปุ๊บ ก็มีคนแชร์โพสต์นั้นไปเป็นแบบหลักหมื่น ประมาณ ห้าหมื่นมั้งคะ ตอนนั้นเป็นโพสต์ที่เปลี่ยนชีวิตเลยหลังจากนั้นปุ๊บ ตอนแรกเราก็มีคนตามอยู่ประมาณ ห้าพัน คน วันต่อมาก็ขยับเป็น หมื่น วันต่อมาก็ ห้าหมื่น แล้วในช่วงระยะเวลาสั้นๆ น่าจะประมาณ หนึ่งแสนถึง สามแสน ประมาณนี้ค่ะ เป็นอัลบั้มโพสต์ค่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ tense ในภาษาอังกฤษ อย่างที่เรารู้กันก็คือว่าเรื่อง tense ในภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็นเรื่องที่แบบเราเรียนกันมาบ่อยมาก แล้วคือแบบ like I I I never understand ก็คือไม่เคยจะเข้าใจสักทีครูหวานจะเป็นคนที่แบบอุ๊ยชอบขีดเขียนชอบโน้ตย่อ พอขีดเขียนไปปุ๊บก็เลยลองเอาวิธีที่เราเข้าใจทำให้ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องง่าย ก็เลยคิดว่าคนอื่นน่าจะชอบ Shocked คือช็อกมาก เอ้ย เราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เราไม่เข้าใจคำว่า it goes viral เราไม่เคยเข้าใจคำว่า viral จนถึงวันนั้น หลังจากนั้นก็เลยเริ่มเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้เราอยากจะทำโพสต์มากยิ่งขึ้น แล้วก็ให้มันง่ายมากยิ่งขึ้น ก็คือทำทุกวัน บางทีก็จะเป็นวันหนึ่งก็โพสต์สองครั้ง มีไลฟ์ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งต่ออาทิตย์ เยอะสุดประมาณช่วงโควิดค่ะ ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ประมาณนั้น ตอนนั้นคือแบบ what what is going on แบบทำไมคนเยอะจัง น่าจะเป็นเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะ real อะค่ะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง เราคิดยังไงเราก็พูดอย่างนั้น จะไม่ fake จะไม่แอ๊บอะไรทั้งนั้น เป็นผู้หญิง เป็นนักศึกษา ก็เรียนอยู่ในมหาลัย แล้วก็ต้องการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสอบ การสัมภาษณ์ การงานในอนาคต ตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมา ทุกคนอยู่บ้านเนาะทุกคนไม่ได้ออกไปไหน ทุกคนก็เลยมาเรียนภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามันน่าจะเป็น skill ติดตัวที่ดี จะเริ่มมีเป็นคุณแม่ แต่ว่าคุณแม่จะไม่ได้มาเรียนเองส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นคุณแม่ที่อ่ะลูกมาเรียนกับครูหวานสิ โดยการใช้ Facebook ของแม่ บางทีเราอาจจะเห็นคุณแม่มาเม้นแต่เอ๊ะทำไมภาษาคุณแม่มุ้งมิ้งจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็เฉลยว่าเอาเป็นลูกมาเรียน อย่างแรกสุดน่าจะเป็นในเรื่องของโอกาสที่สำคัญกว่าคือโอกาสของนักเรียนมากกว่า แล้วก็ที่สองคือโอกาสของครูผู้สอน โอกาสของนักเรียนคือ ถ้าเป็นน้องๆที่อาจจะอยู่ห่างไกลนิดนึง เขาก็จะได้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาตรงนั้นด้วย ส่วนโอกาสของครูแน่นอนอยู่แล้วว่า บางคนก็สอนเป็นอาชีพ เขาก็จะมีรายได้จากการสอนตรงนั้นด้วย จริงๆ ครูก็มาจากครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่เป็นเกษตรกร อยู่ต่างจังหวัดโอกาสต่างๆ ก็ไม่ค่อยจะได้รับ อย่างบางทีเราเห็นเพื่อนที่เรียนโรงเรียนด้วยกันแบบ อุ้ยแป๊ะเราไปเข้าค่ายติวนั่นติวนี่หมื่นกว่าบาทจำได้ว่าเคยไปขอคุณแม่ แล้วแม่ก็บอกว่า อุ้ยบ่ได้ดอก เราไม่มีเงิน เคยไปเกี่ยวข้าวทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาท ทีนี้เนื่องจากว่าเราก็ได้รับโอกาส จากคนนั้นคนนี้ก็คอยช่วยเหลือเรา ก็เลยคิดกับตัวเองว่าจะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุด แล้วก็ตั้งใจทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จ เพื่อที่ว่าพ่อแม่เราก็จะได้ไม่ลำบากไปด้วย ก็เลยคิดว่าการศึกษาเนาะมันทำให้เรามีวันนี้ แปลว่าถ้าคนอื่นที่เขาได้มีโอกาสทางการศึกษาเหมือนเรา เขาก็น่าจะมีโอกาสในชีวิตที่มากยิ่งขึ้น ก็เลยไม่ได้คิดราคาไม่ได้คิด ไม่ได้คิดราคาคอร์สให้แพง เพราะว่าอยากจะให้น้องๆที่เขาอาจจะไม่ได้มีทุนทรัพย์มากนัก มีโอกาสในการเรียนด้วยเงี้ยค่ะ อย่างแรกเลยค่ะครูทิพย์รู้จริง แล้วก็เป็นคนที่เวลาสอนค่ะ คือ energy เขาดีมาก เปิดโลกมาก พอเรียนกับครูทิพย์สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือว่ามีความเข้าใจในเรื่องของระบบการทำงานของ Facebook มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์การตลาด หรือว่าการทำงานของ Facebook เองทำให้เราใช้ประโยชน์จากมันได้มากยิ่งขึ้น เรารู้สึกได้ว่าเขา support อะค่ะ แล้วก็ทีมของครูทิพย์ทุกคนคือดีมากทำงานเป็น professional มากๆ อย่างแรกก็คือต้องทำในสิ่งที่เราชอบก่อน passion มาก่อนเป็นอันดับแรก อย่าให้เงินมาก่อน บางทีคนเขารู้อะค่ะว่าเธอทำเพื่อเงิน หรือเธอทำเพราะเธอรักกันแน่ เริ่มจาก passion ก่อน เดี๋ยวเรื่องเงินเนี่ยมันจะตามมาเอง อันที่สองคือต้องมีวินัยด้วยถ้าทำแล้วก็ทำให้มันตลอดรอดฝั่ง อาจจะต้องทำงานหนักนิดนึง อยู่กับงานนี้ตลอดศึกษาอย่างจริงจังประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยสักเท่าไหร่เพราะว่าชอบอยู่แล้ว Just do it <laughs> ต้องทำมันนะคะ do it just do it ถ้าคิดเยอะจะไม่ทำ ต้องอย่าไปคิดเยอะ ทำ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 ไป แล้วก็ดีไม่ดีก็ค่อยมาดูอีกทีนึงว่าอันไหน work อันไหนมันไม่ work แต่มันต้องทำค่ะ เพราะว่าถ้าทำผลลัพธ์อาจจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่ถ้าไม่ทำมันคือศูนย์ ยังไงมันก็คือศูนย์อย่างเงี้ยค่ะ